สวัสดีค่ะ คลิปนี้โสภีจะมาแนะนำการใส่ปุ๋ยน้องกุหลาบนี้นะคะ อันนี้น้องคาไมายน้องโรยแล้วนะคะ ก็จะตัดแต่งน้องแล้วล่ะค่ะ พอตัดแต่งเราก็ต้องใส่ปุ๋ยให้น้อง มาดูว่าที่สวนของโสภีใช้ปุ๋ยยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ โสภีจะโรยรอบๆขอบกระถางนะคะ จะไม่ใส่ลงไปตรงโคนต้นโดยตรงเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะได้ปุ๋ยที่เร็วเกินไปที่ปริมาณเยอะเกินไปนะคะ จะให้น้องค่อยๆดูดซึมนะคะ ต้นนี้ต้นเล็กนะคะ จากถุงขาวนะคะ ก็จะใส่แค่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนไหนมาดูกันค่ะ จะเป็นช้อนเนี้ยค่ะ ช้อนตักข้าวช้อนกลางนี้นะคะ เนาะ เพิ่งตัดแต่งใหม่ๆเนี่ย โสภีจะใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ เพื่อที่จะได้มีไนโตรเจนที่สูงๆ จะได้เร่งการเจริญเติบโตการแตกยอดนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ อันนี้เนี่ยค่ะ เพิ่งตัดแต่งนะคะ และถ้าเป็นหลังจากนั้นไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ จะใช้เป็นสูตร สิบหก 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 นะคะ นี่ค่ะ มาดูน้องคนนี้ค่ะ ลูกรักน้องไลล่านะคะ ตัดแต่งไปได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว ตอนแรกเราใช้ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ใช่ไหมคะ สัปดาห์ตัดถัดมาโสภีจะใช้สูตรเสมอค่ะ สิบหก สิบหก นะคะ ก็จะได้สารอาหารที่เพิ่มขึ้นนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเราจะไม่ใส่ปุ๋ยตรงโคนต้นน้องโดยตรงนะคะ ใส่รอบๆกระถางแบบนี้นะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะ โสภีจะใส่ปุ๋ยเมล็ดแบบนี้ ปุ๋ยทางดินนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ สลับกับปุ๋ยทางใบ ซึ่งเป็นต้องใช้การฉีดนะคะ ปุ๋ยทางใบก็สัปดาห์หนึ่งครั้ง แต่จะเว้นให้ห่างกันสัก สองถึงสาม วันนะคะ ก็จะคำนวณวันเอานะคะ ว่าจะใส่ปุ๋ยทางดินในวันไหน แล้วก็จะฉีดทางใบวันไหนนะคะหลังจากใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็จะรดน้ำให้น้องนะคะ น้องก็จะค่อยๆดูดซึมปุ๋ยไปนะคะ โอเคค่ะ น่าจะพอได้ไอเดียในการใส่ปุ๋ยน้องกุหลาบนะคะทุกคน ลาไปกับน้องอีเลียสดอกนี้หอมมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ